ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย ตายทำไม เกลียดตายทำไม
เป็นไม่ได้
ให้ใคร
ลุงเกียรติ ลุงเกียรติเลยนะว่าฟัน ฟันเถอะครับ
น้องยิ้มช่วยกับลุงเกียรติทีละ ยิ้มเป็นเลยมาช่วย นู่นยิ้มกับลุงเกียรตินู่นเลย
ลูกไม่ต้องมายีสวยกับลุงเกียรติเลย
ปิ๊งใส่เลย ทำตาปิ๊งปิ๊ง
ไม่ต้องเอารอกับลุงเกียรติเลย ลุงเกียรติไม่ละโน้แล้ว
เกียรติมาตีหนูแล้วลุงเกียรติไม่ก็โทษ
ลุงเกียรติอีการก็โทษ
กันหนูใส่
กันหนูดอน ลุงเกียรติอีดอนกา
หนูก็ไม่ดอน
กันหนูไม่ดอน ลุงเกียรติก็ไม่ดอ
เกียรติดอนคนเดียว น้อง
เกียรติไม่
น้องดอนอยู่วะ
กันหนูดอน ลุงเกียรติก็ดอกา
ลุงเกียรติตายแม่น้องตาหน่อยเลย
นั่นแหละ แม่ หนูก็ไปนั่งกับแม่ตาปะ ไปนั่งออรอ
ทุกคนเลยเหรอ
เออ ไปนั่งออรอนู่น ไปนั่งออรอตรงโน้นไปตา ออรอเลย ไปนั่งออรอเลย โอ้ โอ้
ทำตาสวยๆ
ทำแบบนี้จ้ะ
เออ ทำ
แบบนี้
หัวใจ
เออ
หัวใจ
กินข้าวอีกนะ
มาเร็ว มา
เอาแกงมาสักถุงจ้ะ
มานะ
แกงกันลุยกัน แกงหน่อไม้กับไก่
เดี๋ยวไม่ตามมาใต้หนูคนเดียวแม่ไม่ตามเลยกินข้าว เอาไม่ตาย
เนี่ยตายแล้ว
นี่เรามีเลือดอยู่ในครัวมา
น้อง หนูทำไปยี่แหละ หนูก็ไปยี่ ใครช่วยว่ากะ ฮะ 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 ทำ หนูทำไหนยี่แหละ ใคร หนูไหนยี่ ใครช่วยว่ากะ
แม่ แม่คะ แม่ปวดไข้ไข้
คือจะไปยังแม่แกงเป็ด เพราะว่ามันเป็นแกงหน่อไม้
ลูกเจี๊ยบไอ้ข้าอยู่ไฟโคด้วย
ช่วยแล้ว
ช่วยเอว ช่วย
ไปแยะเลยที่ช่วยไหม
ใส่เอว
เสียงมาเดี๋ยวถึงช่วย
อันนี้เป็นคลิปเด็ก
ไปช่วย
อันนี้เป็นคลิปเด็ก อันนี้เป็นคลิปเด็ก เป็นคลิปเด็ก อันนี้เป็นคลิปเด็ก เด็กดำ
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ใช่ดำ เป็นสี ผิวสีอะไร ผิวสีอะไรเนี่ย ฮะ นี่ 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 นี่
หัวปลายอะ
นี่
ฮะ
หนูผิวสีอะไรลูก
สีชมพู
ไม่ใช่ อันนี้ผิวหนังเนี่ยสีอะไร สีน้ำ
สีน้ำผึ้ง
สีน้ำผึ้งเหรอ อ๋อ อ๋อ แล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไร ออรอ
ตลอดเลยต้องช่วย
สีชมพูเนี่ย
ทำหน้า ทำหน้าแหละไม่ได้เลยน้อง
สีชมพูเหรอ อ๋อ
น้องรู้มา น้องทำหน้าโละมากเลย นางเอกกันก็ไม่ทำหน้าแบบนั้น
น้องสวยเหมือนใคร น้องสวยเหมือนใครคะ
ทำหน้าแบบนั้นเลยเหรอ
สวยเหมือนนางเอกเหรอ น้องสวยเหมือนนางเอกเหรอ สวยเหมือนนางเอกหรือเปล่า น้องสวยเหมือนใครครับ
ไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ได้
ไอ้ยายอะลูกเจี๊ยบ
ฮะ
ไอ้ยาย
อ๋อ
เอาลูกเจี๊ยบไปเลยคนเดียวได้ หนูไม่อยากไปเลย หนูอยากเล่นนี่
อ๋อ กันน้องหงให้ลุงเกียรติถ่ายแม่ น้องหงต้องบอกแม่ออรอ
แม่ออรอไม่เป็น น้องอะไรออรอเป็นเต็มที่เลยแม่
แม่ออรอ
แม่ออรอไหมอ่ะ
แม่ออรอ
เออ กันแม่ไม่ออรอ ลุงไม่ถ่ายไม่การลุง
แม่ทำไว้ แม่ทำพรือถึงออรอ
แม่ไม่ออรอ
ถึงแม่ต้องทำพรือ บอกแม่ทำ
ได้เลย ไปลูก
เออ ทำให้แม่แน่ แต่ว่าแม่ต้องทำแบบพรือ
นี่ทำ บอกแม่นะ ทำออรอมันพรือ นี่มันพรือ อะใหญ่นะ
แม่ตาช่วยมา
อะใหญ่นะ เอาแม่ตาทุกคนปะ
เออ
แม่ตาช่วย
เหมือนกัน
แม่จ๋า
แม่กินข้าว
แม่ทำรูปหัวใจสองคนจ้ะ
ทำรูปหัวใจสองคน
พอแล้ว น้องทำคนเดียวละ ตาอยู่ละ ไปละ ไปช่วยไปออรอละไป
โอ้ย อยู่เกีย
อ๋อ อยู่ตรงนี้ หมดเลย ไม่รู้
อ๋อ น้องโหอยู่ตรงนี้เหรอลูก น้องยืนอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ย ไหนดูดิ
โอ้ย อยากต้องอยากเคยอยากต้องอยาก
เหรอ แล้วป่านนี้แม่คิดถึงน้องอะ พ่อคิดถึงน้องอะไรยังอ่ะ ฮะ
อ๋อ ก็ช่วยหลานกันได้ พอแล้ว พอแล้ว กระปุกลง
พอแล้ว พอแล้ว ลุงพอแล้ว
เอาสีน้ำ